เล่าเรื่องอจินไตยตอนนะครับสองร้อยสิบห้านะครับ มีพระดีนะครับที่อยากให้เพื่อนๆไปกราบไหว้ทำบุญนะครับที่เคยแนะนำไปแล้วก็คือหลวงปู่แผ้วนะครับ พอดีมี น้องเขานะครับที่รู้จักกันนะครับในทริปเหนืออยากไปหาหลวงปู่แผ้วเพราะว่าเธอยังไม่เคยเจอนะครับผม หลวงปู่แผ้วเป็นพระดีที่อยากให้เพื่อนๆไปกราบไหว้จริงๆไม่ไกลเลยนะครับกำแพงแสนนะครับ หลวงปู่จะออกมาตอนเพลนะครับผม ต้องไปก่อนประมาณสิบโมงครึ่งนะสิบโมงครึ่งคนจะถึงแล้วนะครับ อ่าแล้วหลวงปู่เนี่ยก็จะออกมาเขาจะมีห้องกระจกให้ดูพวกผมก็เตรียมข้าวของไปถวายสังฆทานกัน เพื่อนๆกำหนดจิตไปถวายเลยนะโอ้โหพลังจิตท่านรุนแรงมาก อยากจะบอกว่านะครับ ไปเถอะนะหลวงปู่ก็อายุจะร้อยสองปีแล้วปีนี้นะ ไปเถอะครับนะแค่น้อมใจนะคุณ โอ้โหคือน้อมเหมือนยกสังฆทานเข้าไปอะนะคะ หมายถึงว่าเรากำหนดจิตนะ เพราะเราเข้าไปพบหลวงปู่ไม่ได้อยู่แล้วนะ คนก็เอาสังฆทานไปฮะเราจะมีหลวงพี่รับแทนแต่เรากำหนดจิตเนี่ยเอาของไปถวายหลวงปู่นะถวายสังฆทานถวายองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าคือผ่านหลวงปู่ โอ้โหพลังนี่ เป็นเหมือนนะครับผมลูกแก้วนะครับลูกแก้วครอบท่านไว้นะครับ เหมือนดวงจันทร์ขนาดใหญ่นะครับ แล้วทอแสงออกมานะฮะเป็นลำมาหึมาเลย นะครับ น้อมนะเอาพระไปนะครับกับผาติกรรมพระที่อุ้มบาตรนะครับกับจีวรแล้วน้อมถวายสังฆทานคือหยอดตู้เข้าผาติกรรมสังฆทานนะแล้วจัดดอกไม้อยากได้ป่าป่าแบบป่าซากุระนะฮะพร้อมปิดทอง นะฮะเพื่อนๆที่มาฟังก็น้อมใจได้เลยนะที่อยู่ไกลไปไม่ได้นะครับผมและศรัทธาท่านนะครับ จัดการกันเลยครับ นะผมไปมาแล้วนะครับผมเรา อนุโมทนาบุญซึ่งกันและกันได้เลยนะนึกน้อมถวายนะ ผ่านหลวงปู่นะ โอ้โหสะเทือนเลือดลั่นเลยนะครับพลังท่านฉายตีกลับออกมาเลยพลังจิตท่านสุดๆด้านมหาลาภคุณนะเป็นท่อนะครับ คายพลังแสงสีทองคำออกมานะเป็นลำมหึมาเลยคุณ นะครับคือจิตท่านเร็วมากนะครับผมแม้แต่กายสังขารท่านอาจจะไม่ค่อยไหวแล้วนะแต่จิตท่านมีพลังงานมหาศาล ไปเถอะครับนะ พลังท่านด้านมหาลาภโดยตรงเลยคุณนะครับนึกซ้ำๆก็ได้นะครับภาพแล้วนะครับผมนึกซ้ำนะครับ ในบุญสังฆทานนึกน้อมเข้ามาสู่กระแสพลังงานนะครับผม เออ เราทำสังฆทานครั้งเดียวไม่รวยใช่ไหมเราก็นึกย้ำนึกซ้ำนะครับนึกบ่อยๆดวงบุญเราก็จะขยายนะฮะ เห็นรู้จำคิดของเราก็จะเข้าไปใน ทานพลังงานของผลทานบารมีอันยิ่งใหญ่และก็ พลังของพระรัตนตรัยนะ เราต้องข้ามช่องให้เป็นนะครับฉลาดนึกเรื่องดีๆซ้ำบ่อยๆนะครับผม หาดอกไม้แปลกๆมาจัดนะครับผมไม่ให้ซ้ำของเดิมนะฮะ นะฮะน่าจะได้เป็นป่าเหมือนป่าซากุระนะครับ <laughs> นะครับเป็นดอกอะไรผมจำชื่อไม่ได้แล้วนะครับ เออแต่สวยนะฮะน่ารักมากเลยนะครับพอปิดทองคำแล้วโอ้โห คลื่นมันละเอียดขึ้นหนักนะคุณนะ นะครับอยากให้เพื่อนๆไปกันให้ได้นะครับผมกำแพงแสนเองนะครับเป็นพระดีที่ควรบูชาเนี่ยนะครับ เราก็ ตรงหน้าห้องหน้ากระจกตรงนี้นะครับผมปกติถ้าท่านไหวท่านก็จะมานั่งรอนะครับแล้วจะมีผ้านะครับผม ให้เราถวายสังฆทานนี่เป็นกุฏิท่านนะครับผมมีพญานาค กุฏิท่านนะครับจะมีปูนปั้นพญานาคเนี่ยนะฮะที่ตรงนี้นะครับผมเอาไว้รองรับแขกนะครับที่วัดใช้ไว้รองรับศรัทธาสาธุชนนะฮะโหผมไปก็คนเยอะมาก อยากให้ไปจริงๆนะพลังจิตท่านสุดๆและนะครับในวันอาทิตย์นี้นะครับเวลาประมาณ บ่ายโมงนะครับสามสิบเก้านาทีนะครับผมเขาจะมีหล่อพระร่วงโรจนฤทธิ์นะครับที่บัญชีนี้วัดรางบันได้เลยนะครับบัญชีของวัดนะครับ วันที่นะครับผมสิบเอ็ดกุมภาพันธ์นะครับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดวันอาทิตย์นี้แล้วนะครับผม หล่อองค์พระร่วงโรจนฤทธิ์นะครับ เอ่อ ได้ทราบว่า นะครับคณะคุณไพศาลนะครับจะมาร่วมด้วยนะครับคุณไพศาลแสงชัยนะครับผมกราบโมทนากับ ท่านเจ้าภาพทุกท่านนะครับผมด้วยนะฮะ นะถ้าไปได้อยากให้ไปอ่ะเพราะบุญใหญ่จริงๆนะครับ และขณะนี้นะครับทางวัดก็ได้สร้างมหาเจดีย์ศรีกำแพงแสนนะครับ มหาเจดีย์ขนาดใหญ่อยากให้ไปร่วมทำนะครับ ไม่กี่บาทเราก็ได้บุญมหาศาลนะครับผม สถานการณ์ไม่ค่อยจะดีนะ ห้าบาทสิบบาทก็ได้นะครับผม ทำมหาเจดีย์ใหญ่นะบุญไม่ใช่ธรรมดาโอ้โหเจดีย์ใหญ่ สูงมากนะครับอยากให้ไปร่วมกันนะครับผมเพื่อนๆช่วยกันแชร์ได้ก็แชร์นะ ไปร่วมงานได้ก็อยากให้ไปนะครับหรือนะครับ ไปทำบุญผ่านไปทางกำแพงแสนนะอยากให้ไปกราบหลวงปู่แพ้วกันนะครับผม วัดรางหมัน อ่าแล้วมีการทำบุญนะครับผมเป็นเจ้าภาพช่อฟ้านะครับผม ทำบุญหนึ่งร้อยบาทนะครับก็จะได้มาหนึ่งเหรียญโอ้โห พลังแรงมากก็คลื่นเหมือนท่านเลยนะครับ คือนะครับเป็นลูกแก้วแล้วมีสีทองคำพุ่งมากระจายทุกทิศเลย หลวงปู่เป็นด้านมหาลาภนะ คลื่นชัดเจนพลังรุนแรงมากนะครับพระอายุมากๆนะครับ ที่มีความบริสุทธิ์ผุดผ่องนะ ฝึกสมถะและเจริญวิปัสสนามาจิตนะครับผม เข้าถึงระดับคุณธรรมขั้นสูงและอายุเป็นร้อยปีอย่างเงี้ยนะครับท่านจะสะสมพลังไว้มากนะครับ นะครับแล้วพระที่เป็นพระของขวัญอย่างเงี้ยนะครับจะอานุภาพสุดๆนะครับหนึ่งร้อยบาทนะถ้าไปทำอย่าลืมนะ ถ้าไปกราบหลวงปู่นะครับอย่าลืมทำหนึ่งร้อยบาทนะฮะอ่า เขาจะมีผ้าป่านะครับผม ก็เวลาเขาแจกเดี๋ยวนั้นนะครับเราก็ใส่ซองนะครับผม เอาพระ เก็บมานะครับแล้วซองให้คณะกรรมการไปพระของท่านนะครับ แรงจริงๆนะครับคุณภาพ ยิ่งใหญ่จริงๆนะฮะ อยากให้เพื่อนอยากให้เพื่อนๆนะครับได้ไปกราบ และได้ครอบครองกันนะครับผมมาครับเดี๋ยวมาฟังหลวงปู่ตอนที่ท่านเทศและให้พรนะครับ เสียงของท่านนะครับเทศและให้พรออกมาเนี่ยโอ้โหพลังนะมหาศาลพุ่งออกมาเลยคุณ คุณน้องที่ไปท่านก็สัมผัสได้นะท่านบอกโอ้โห พลังผ่านตัวสะเทือนไปหมดเลยนะครับ เออท่านบอกว่าเหมือนท่านนอนไม่ค่อยจะหลับนะโอ้ แต่อย่างว่าละพระระดับนี้ท่านอยู่ในสมาบัติหรือสมาธิอยู่ตลอดเวลานะครับอยากให้ไปกราบจริงๆเดี๋ยวคุณลองกำหนดจิตนะครับหลังจากนะครับ ยกข้าวของกองทานพระพุทธรูปนะครับผมจีวรและดอกไม้ขึ้นถวายหลวงปู่นะ ก็ลองฟังพรจากท่านนะครับผมที่ท่านสวดจะมีพลังอาบมาคือผมพยายาม จะหาบุญพิเศษมาช่วยเพื่อนๆนะครับที่อยู่ใกล้อยู่ไกลทุกท่านอ่ะลองฟังและรับพลังด้วยกันครับ
แรงน้อยถอยกำลัง บางวันก็แข็งแรง บางวันก็อ่อนเพลีย ตั้งใจเตรียมตัวกรวดน้ำรับพร พร้อมๆกัน ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติ สาครังเอวะเมวะอิโตทินัง เปตานังอุปกปติอิชิตังปฏิตังตุมหัง คิปเมวะสมิชฌตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนรโส ยะถามณิโชติ ราโส ยะถาสัพพิติโยวิวัชชันตุ สัพพะโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขีทีขายุโกภวะอภิวาทนาสิลิสนิจัง วุธาปจายโนจัตตารโอธัมมาวัฏันติ อายุวันโนสุขังภะลัง
สาธุ สาธุ สาธุ
พุทโธพุทโธพุทโธ โอ้ผู้ตื่นแล้ว ผู้ตื่น โตไปว่าผู้ตื่นแล้ว พุทธเจ้าเขาตื่นแล้ว เราก็ยังหลับแล้ว กินเหล้าแล้วก็หลับ กินยาบ้าแล้วก็หลับ ไม่ไม่รู้จัก กาลเทศะ บอกให้ญาติโยม ไปจงเป็นผู้ตื่นเถิด อย่าเป็นผู้หลับอยู่เลย เอวังก็ไม่ด้วยประการฉะนี้
สาธุ
จะตายคนนี้ มันทำท่าจะตายเมื่อคืนนอนไม่หลับทั้งคืน เช้าก็ไม่หลับ
โอ้โห ย้อนมาฟังนะครับ กี่รอบกี่รอบก็ขนลุกสะเทือนสะท้านทุกรอบนะ เออหากินง่ายๆแบบนี้นะครับ เรามี YouTube นะ เปิดรับพลังจากท่านได้และนึกถึงบุญนะครับ ถือว่าเครื่องสังฆทานนี้นะครับ เราร่วม นะครับ เราเป็นเจ้าภาพร่วมกันทั้งโลกเนาะ นะครับ เพื่อสู้ภัยเศรษฐกิจก็ต้องทำบุญกับพระอริยเจ้าพระ ที่มีคุณธรรมทั้ง มรรคผลนิพพานและอานุภาพของสมาบัติขั้นสูงนะครับ และท่านสะสมบารมีไว้ยาวนานร้อยกว่าปีเนี่ยพระแบบนี้ไม่ใช่หาง่ายนะครับผมมีโอกาสมีโอกาสนะท่านยังมีชีวิตอยู่ ท่านยังดำรงขันอยู่เนี่ย เราจะไปรับนะครับ พลังจากท่านได้ง่าย มันจะสั่งธาตุโดยอัตโนมัติคุณนะครับ เอ่อคลื่นวิบากอะไรเนี่ยมันจะได้ถอยออกก่อนนะฮะ เราควรจะเสวยผลบุญก่อนเพราะอายุเราน้อยนะครับ เราก็ต้องเร่งรัดการทำความดีและจริงๆอ่ะผมไปปล่อยปลาที่วัดสะพางสะพังนะครับ กับหลวงพ่อไพโรจน์ ได้เจอทั้งหลวงพ่อไพโรจน์กับนะครับผม หลวงพ่อโนรีที่ท่าน สร้างพระชำระหนี้สงฆ์แบบของวัดท่าซุงที่ท่านมีความเลื่อมใสพระราชพรหมยานหลวงพ่อฤาษีนะครับ แล้ววัดท่านก็สร้างพระสี่ศอกนะครับ พระชำระหนี้สงฆ์สี่ศอกแล้วปิดทองคำนะครับ ถ้าเพื่อนๆได้เจอพระสององค์นี้นะ เพราะอีกองค์หนึ่งหลวงพ่อไพโรจน์ก็ปล่อยปลา ท่านปล่อยปลามาเยอะ ผมก็ไม่รู้เลยไงว่า นะครับ ปีนี้ปีหน้าหรือเราจะเจออะไรไม่รู้ว่า นะฮะความมืดและวิบากกรรมยิ่งใหญ่ขนาดไหนและอำนาจนะครับผม ของคลื่นความมืดที่เขารวมกันน่ะไม่รู้เราจะต้องใช้ บุญบารมีนะครับ หรือกำลังฤทธิ์เท่าไหร่ถึงจะสู้นะครับ ผมก็รวบรวมตังกับเพื่อนนะครับ แล้วเดินไปหาท่านนะครับ บอกว่าหลวงพ่อครับ ผมขอถวายนะครับ ขอร่วมบุญตั้งแต่หลวงพ่อปล่อยปลาครั้งแรกมานะครับ จนถึงครั้งนี้นะครับ ผมขอร่วมบุญทั้งหมดกับหลวงพ่อด้วยนะครับ ผมอ่ะ จริงไหมคุณ ทำบุญแล้วก็ต้องได้มากที่สุดนะครับ ผมเพราะท่านปล่อยปลามานานนะครับ น่าจะร่วมยี่สิบปีได้แล้ว ท่านก็ร้องเออเลย <laughs> ท่านก็อ่ะแต่ท่านบอกโอเค ท่านท่านก็บอกว่า เออท่านก็รับอ่ะนะครับ ผมกับหลวงพ่อโนรีนี่เหมือนกันท่านสร้างพระชำระหนี้สงฆ์ไปแล้ว เกือบแปดร้อยองค์โอ้โหพระสี่ศอกปิดทองคำแท้ นะครับปิดแผ่นทองคำแท้นะบุญมหาศาลนะครับหลวงพ่อก็สุขภาพไม่ค่อยดีแล้วหลวงพ่อโนรีผมก็ไปอธิษฐานทำไปสี่สิบบาท นะครับใครเจอหลวงพ่อโนรีหลวงพ่อไพโรจน์ที่วัดสะพังนะครับหรือหลวงพ่อโนรีปกติท่านจะอยู่ที่กาญนะนะ นะครับ ไปทำบุญแบบที่ผมบอกนะสี่สิบห้าสิบบาทขอร่วมบุญไปขอร่วมบุญกับท่านทั้งสองทั้งหมดนะครับนะหลวงพ่อโนรีก็ ด้านนะครับผม พระชำระหนี้สงฆ์นะครับอีกองค์หนึ่งก็คือ หลวงพ่อไพโรจน์นะครับเจ้าอาวาสวัดสะพังนะครับก็เดินทางปล่อยปลานะเราก็อธิษฐานกับหล่อสมเด็จองค์ปฐมทองคำนะแยกเป็นสอง แยกเป็นสองเอ่อซองก็ได้นะครับ ที่ท่านหล่อสมเด็จองค์ปฐมทองคำบรรจุในพระนะครับพระใหญ่ มากมาย นะครับ มีหนึ่งร้อยบาทก็แบ่งเป็น ห้าสิบบาทสองซองก็ได้และอธิษฐาน เพราะเราไม่รู้นะว่า ตัวเราเองเมื่อไหร่จะได้ไปพระนิพพานอย่าประมาทคิดว่าได้ไปพระนิพพานแน่นอนคุณ บุญกับบารมีเนี่ยนะครับผมทิ้งไม่ได้แล้วเราต้องฉลาดอธิษฐานมี ปัจจัยน้อยนะครับหรือสภาวะเศรษฐกิจบีบคั้นเราจะต้องยิ่งฉลาดนะครับทำบุญต้องได้ปัญญามากที่สุด ใช้ปัญญาให้มากเพื่อจะได้บารมีเนี่ยมากข้ามขั้นอีกเราก็ต้องไปรวมบุญกับท่านผู้ที่ทำบุญมา เยอะๆแต่ละด้านนะแต่ละด้าน เพราะพระแต่ละองค์ก็จะเก่งไม่เหมือนกันเหมือนถวายสังฆทานหลวงปู่แพ้ว นะครับ คุณทำบุญกับท่านก็อธิษฐานขอให้ เงินเนี่ยรวมบารมีสามสิบทัศปัจจัยเนี่ยขอร่วมกับนะครับขอร่วมกับ ทุกบารมีที่หลวงปู่ทำนะอธิษฐานนี่แหละ นะเพราะว่าจิตหลวงปู่เร็วมากนะครับผมกับพระอริยเจ้าขั้นสูงเนี่ย นะฮะเราอธิษฐานอย่างนี้เลยมียี่สิบบาทนะอธิษฐานจะมี ที่หยอดปัจจัยถวายหลวงปู่อธิษฐานเลยขอรวมบารมีสามสิบทัศของหลวงปู่ ตั้งแต่อดีตชาติตราบหลวงปู่นะครับไปพระนิพพาน อ่ะอธิษฐานอย่างนี้เลย เราจำเป็นจะต้องฉลาดอธิษฐานบารมีลองทำดูนะทั้งรวมบารมีกับครูบาอาจารย์นะครับหรือพระดีที่ไปอย่าทำเอาแค่ผลสังฆทานเราจะต้องการบุญ ให้มากที่สุดนะ นะครับ ฮะจะแม้จะใครว่าหน้าด้านก็ <laughs> เราก็ต้องยอมนิดนึงนะครับผม อธิษฐานบารมีให้เป็นนะก็จะได้บุญเนี่ยสุดประมาณอ่ะลองมาฟังนะครับผม ก่อนปล่อยปลานะครับเราก็ต้องสมาทานศีลก่อนก็ดีนะนะครับศีลมั่นคงนะพลังจิตมันก็ตั้งมั่นนะครับอะไรมันก็ดีมาฟังเลยครับ
มิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ต สังฆังสรณังคัจฉามิ
ปาณาติปาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตา ละมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยะมัชฌะปมาทฐานา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยะมัชฌะปมาทฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสมาธิยามิ
อิมานิสังฆสิกขาปทานิ สมาธิยามิ สิกขาปทานิสมาธิยามิ
สีเลนะสุคติยันติ
สิสาธุ
สีเลนะโภคะสัมปทา
สาธุ
สีเลนะนิพพุติยันติตัสมาสีลังวิโสทะเย
สาธุ
ขอฝากไว้เลยสำหรับปีนี้นะครับปล่อยปลาบริจาคเลือดสร้างโรงพยาบาลนะครับ สงเคราะห์นะครับ สัตว์นะครับผมน้องหมาน้องแมวนะให้มีเมตตาบารมีให้มากเหลือคนตาบอดนะครับผมนะ พยายามนะ เออ บุญลงศพนะครับผ้าห่อศพนะครับน้ำมันเผาศพนะ นะ อย่าทิ้งคนตกทุกข์ได้ยากนะครับปีนี้และและนะครับถ้าสมมติว่าผ่านไปทางกำแพงแสนนครปฐมนะ เออได้พบ หลวงพ่อไพโรจน์เจ้าอาวาสวัดสะพังไปร่วมบุญกับท่านได้นะก็ลองไปอธิษฐานดูทำตามที่ผมบอกนะครับร่วมบุญกับท่านทุกอย่างนะ ถึงแม้เล็กน้อยเราก็จะได้บุญเยอะแล้วฝากไว้นะครับถ้า ผ่านไปนะครับวัดหนองยาปล้องที่กาญจนบุรีนะครับอย่าลืมนะครับได้พบหลวงพ่อโนรีที่ไหนนะ ก็ร่วมบุญกับท่านเพราะการสร้างพระ สร้างพระชำระหนี้สงฆ์พระใหญ่ขนาดนั้นนะครับ นะครับ ก็แก้นะครับผมวาระที่เราหยิบฉวยของสงฆ์มานะครับ ตัดกรรมนะครับ เรื่องลักขโมยเพราะว่าโอ้สร้างพระนะครับ ปิดทองคำแท้ในบุญมหาศาลจริงๆ และท่านโอ้โหเจ็ดร้อยกว่าองค์เกือบแปดร้อยองค์นะอยากให้ไปทำนะหาตัวหลวงพ่อโนรี
ให้เจอนะครับ และไปร่วมบุญกับท่านผมก็โชคดีนะ ที่เจอสององค์นี้นะครับ ผมฝากไว้ด้วยนะครับผม เพราะทั้งหลวงพ่อโนรีและหลวงพ่อไพโรจน์นะครับ ผมท่านก็ทำบารมีมาอย่างยาวนานนะ หรือถ้าร่วมได้ก็นะครับ ได้บุญมหาศาลนะ
นะเพราะท่านก็สร้างบารมีโอ้โห สะบั้นหันแหลกเราต้องไปรวมกับพระพวกนี้แล้วก็หลวงปู่แพ้วอย่าลืมนะครับ ท่านอายุจะหนึ่งร้อยสองปีแล้วนะครับ อยากให้ไปกราบไหว้ ช่วยท่านสร้างพระมหาเจดีย์นะ และอย่าลืมวันอาทิตย์นี้ถ้าไปได้นะครับ วันอาทิตย์ที่สิบเอ็ดนะครับกุมภาพันธ์อย่าลืมอย่าลืมนะครับ เวลาบ่ายโมงสามสิบเก้านาทีอย่าลืมนะครับผมช่วยกันแชร์ได้ก็ช่วยกันแชร์นิดนึงนะครับผมงานบุญใหญ่นะครับขอบพระคุณเพื่อนๆมากนะครับ ขอให้ได้บุญนะครับ ทั่วหน้าทั่วตานะครับ เราต้องการบารมีให้มากที่สุดนะ
บุญนะครับ และบารมีรวมถึงความเพียรนะตราบใดก็ตามยังไม่บรรลุอรหัตผลนะ ละทิ้งปล่อยวางไม่ได้นะครับ และปีนี้ไม่ใช่ธรรมดานะครับ ฝากเพื่อนๆไว้เท่านี้นะครับ สาธุสาธุสวัสดีนะครับ